โรงหนังของเราเนี่ยมันเป็นเป็นมากกว่าคำว่าโรงหนังทุกคนเนี่ยจะนึกถึงอดีตของตัวเอง หรือความทรงจำที่ดีของตัวเองกับโรงหนัง โบรัสลินถิรสกุลนะคะ เป็นผู้บริหารโรงภาพยนตร์ชุมแพซีนีเพล็กซ์เปิดตั้งแต่ปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ค่ะ หนังเรื่องแรกคือสุริโยไทยค่ะ โรงหนังของเราเริ่มต้นจากการรักการดูหนัง เริ่มผันตัวมาทำธุรกิจทำสื่อโรงหนังทำโรงหนังโรงภาพยนตร์นะคะ เพราะว่าชุมแพนี่คือปิดตัวลงไปสองโรง หลังจากนั้นเป็นระยะเวลาหลายปี ซึ่งมันก็ทำให้เหมือนชุมแพเงียบเหงา คุณแม่สามี คุณแม่ตุ๊ก็เลยทำธุรกิจด้านนี้ เปิดเป็นโรงภาพยนตร์ชุมแพซีนีเพล็กซ์แล้วก็ติดต่อสายหนังเขาก็มาดูแล้วก็เล็งเห็นว่าโอเค มีสถานที่มีหนังเครื่องฉายก็เลยเอาหนังนะแต่ละบริษัทน่ะมามาฉายที่นี่ โรงหนังของเราเนี่ยมันเป็นเป็นมากกว่าคำว่าโรงหนัง จากจุดเริ่มต้นมาดูหนังแค่คนเดียวกลับไปก็มีสองคนได้แฟนด้วย ความทรงจำจากจุดเล็กๆของหลายๆ คน เชื่อว่าถ้าพูดถึงโรงภาพยนตร์ชุมแพซีนีเพล็กซ์ทุกคนเนี่ยจะนึกถึงอดีตของตัวเอง หรือความทรงจำที่ดีของตัวเองกับโรงหนังหนังของเรานี่จะเป็นหนังชนโรงกับโรงใหญ่ๆในจังหวัดนะคะ แต่ละบริษัทเนี่ยเขาจะเล็งเห็นเนาะเหมือนเมตตาเราเราเป็นโรงเล็กๆน่ารักน่ารักบัตรราคาก็คือหกสิบบาท ซึ่งบัตรหกสิบบาทเนี่ยสามารถเข้าถึงได้ในทุกระดับชนชั้น เป็นนักศึกษาเป็นผู้ใหญ่ทำงานหรือจะเป็นครอบครัว เคยมีบัตรราคาลดลง สามสิบบาท ในช่วงภาวะเศรษฐกิจปรับขึ้นตอนที่เศรษฐกิจเริ่มดีขึ้นก็คือกลับมายืนพื้นที่หกสิบบาทขอแค่ว่ามีลูกค้าสี่ท่านต่อรอบเหมือนกับเปิดโรงหนังเราก็จะเปิดฉายให้คุณลูกค้า แต่ในกรณีเนี่ยถ้าเปิดฉายไปแล้วเนี่ยมาสองคนต้องซื้อสี่บาทสองร้อยสี่สิบนะคะถ้ามีลูกค้ามาน่ะหนูก็คืนตังค์ให้ลูกค้าเราเหมือนว่าเขาเนี่ยคือเปิดโรงหนังให้เราเพื่อให้เพิ่มคนดูเคสอย่างหนึ่ง <laughs> โรงหนังของเราเนี่ยก็ทำป๊อปคอร์นขายด้วยนะคะในราคาย่อมเยาคือยี่สิบบาทแล้วก็มีเป็นกล้วยฉาบเป็นกล้วยที่เราทำเองไม่ใช่กล้วยน้ำว้าแน่นอนสองรสชาติหวานกับรสปาปริก้าซึ่งปาปริก้าเนี่ยเด็กจะชอบมากก็คือเราก็ทำเต็มที่ด้วย ด้วยใจ ในราคาบัตรหกสิบบาทเหมือนกับเปิดโลกให้กับหลายๆคนที่อยากเข้าโรงหนังเป็นราคาที่บอกว่าจับต้องได้ก็อยากให้ลูกค้าเนี่ยมาอุดหนุนเราตราบใดที่ยังมีลูกค้าลูกค้าไม่ทิ้งเราเราก็ไม่ทิ้งลูกค้าค่ะ